Toyota Hilux Hybrid ปี 2025 เจเนอเรชันถัดไปมีกำหนดเปิดตัวทั่วโลกในปีหน้า โดยขนาดที่ใหญ่ขึ้นและการออกแบบใหม่ที่น่าสนใจ สวัสดีครับ วันนี้พาเป็นแฟนของ Toyota นะครับรุ่น Hilux นะครับ Hybrid ปี 2025 นี้นะครับแหล่งข่าวล่าสุดนะครับในประเทศญี่ปุ่นนะ Toyota Hilux Generation ถัดไป มีกำหนดการเปิดตัวนะครับทั่วโลกในปี 2025 นะครับด้วยขนาดตัวถังที่ใหญ่ขึ้นและการออกแบบใหม่ทั้งหมดนะครับที่น่าสนใจนะครับ ในส่วนของขุมพลัง Hilux นะครับรุ่นใหม่จะมาในเครื่องยนต์เบนซินและดีเซลเทอร์โบ 4 สูบ 2.4 ลิตร และ 2.8 ลิตร บวกด้วย Mild Hybrid 48 โวลต์ และเพิ่มทางเลือกใหม่ กระบะไฟฟ้าแบบ 100% สำหรับข่าวๆ Toyota Hilux ปี 2025 กำลังได้รับการทดสอบที่ออสเตรเลีย Toyota Hilux รุ่นใหม่กำลังได้รับการทดสอบเจเนอเรชันถัดไป จะมีตัวถังที่ใหญ่ขึ้นและล้ำหน้ากว่าปัจจุบัน อาจจะเปิดตัวในปลายปี 2024 นี้ ตามรายงานจากญี่ปุ่น โตโยต้าออสเตรเลียยังคงมีบทบาทในการพัฒนาและทดสอบรุ่นออฟโรดและรถเชิงพาณิชย์ และเป็นที่ทดสอบที่สำคัญระดับโลกจากผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่ที่สุดในโลก รวมไปถึง Hilux เจเนอเรชันถัดไป Hilux จะใช้แพลตฟอร์ม TNGA-F บนพื้นฐานเดียวกันกับ Toyota Land Cruiser 300 Series เช่นเดียวกันกับ Prado Tacoma Tundra และ Lexus GX ในรุ่นใหม่นี้ นอกเหนือจากตัวถังที่มีขนาดใหญ่ขึ้น และมีเทคโนโลยีที่สูงขึ้น Hilux ใหม่อาจจะมาในเครื่องยนต์ V6 Twin Turbo ขนาด 3.3 ลิตร อันทรงพลังของ LC 300 227 กิโลวัตต์ฮาว 700 นิวตันเมตรเพิ่มมาด้วย นอกเหนือจากเครื่องยนต์เทอร์โบ Mild Hybrid 48 โวลต์ 2.8 ลิตร สำหรับสาวกพี่โตแล้วคงจะอดใจรอไม่ไหวสำหรับรุ่น All New และตัว Mild Hybrid ที่ว่าจะได้ใช้กันแต่ก็ยังไม่มา ก็มีการเปลี่ยนแค่หน้าตาภายนอก แล้วก็อัปเกรดเครื่องยนต์ให้ผ่านยูโรไฟในบ้านเราเท่านั้นสำหรับตัว Mild Hybrid แล้วก็มีการวิ่งทดสอบแต่ก็ยังไม่มีการนำมาจำหน่าย ล่าสุดโตโยต้าก็ได้นำรถไฟฟ้าแบบ 100% มาให้กับทางหน่วยงานภาครัฐได้ทดสอบสำหรับตัว Hilux Revo ในตัวไฟฟ้าแบบ 100% ต้องมาติดตามดูกันว่าในช่วงไตรมาสที่ 4 หรือว่าช่วงปลายปี 2024 นี้เราจะได้เห็นตัว Mild Hybrid จับเข้ามาใส่ในเครื่องยนต์ตัว Hilux Revo หรือว่าตัว Toyota Fortuner ไหมสำหรับสาวกพี่โตต้องติดตามดูว่าเราจะได้ใช้ในเจนนี้หรือว่าจะเป็นรุ่น All New ที่จะเข้ามาแทนในรุ่นปัจจุบัน ซึ่งตอนนี้ก็ถือว่ายอดขายทั้งตัว Hilux แล้วก็ตัว Fortuner ก็ยังเป็นอันดับหนึ่งในบ้านเราแล้วก็ขายทั่วโลกก็ยังขายได้อยู่ ซึ่งทั้งสองรุ่นนี้ก็ยังเป็นเจ้าตลาดใน segment ของตัวเอง ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับการอัปเดตข่าวๆของตัวกระบะ Hilux รวมไปถึงเครื่องยนต์ก็ยังเป็นเครื่องยนต์ 2.4 แล้วก็ 2.8 อาจจะมีบวกเพิ่มตัว Mild Hybrid 48 โวลต์เข้ามาในเครื่องยนต์ในรุ่นปัจจุบัน หรือเราจะได้ใช้ในรุ่น All New ของทั้ง 2 รุ่นทั้ง Hilux แล้วก็ตัว Fortuner สาวกพี่โตก็ต้องอดใจรอกันหน่อยสำหรับรุ่น All New ทั้ง 2 รุ่น Hilux Fortuner ครับผม